เป็นกระวนกระวาย
ไฟสิบล้านนะครับ เดี๋ยวอีก
อยู่
ทางนะครับอดใจรออีกแป๊บนึงนะครับ
ฐานที่หนึ่งมีความพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดสายไฟอยู่ ฐานที่สองช่วย หลบหลบจะน้อยไม่เป็นไร
กำลังทำการล่างอยู่นะครับ
หลบจะน้อยหลบจะน้อย
เทพเวลานะครับกำลังต่อชนวนนะครับ เอาอันไหนก็ไม่เหมือนขันมันต้องเอาวันนี้ พี่หน้าเจ้าของเด้อพนะท่านกำนันว่า
ขออนุญาตได้ป่ะ
มากับว่ามาพูดว่าไอ้ไอ้เจ้าของเลย
ยอดนะครับ
ขอบคุณไม่โมนะครับ ขอบคุณตำรวจคุณซึ่งรุ่นไวๆ
เรื่องข้อสุดท้ายลงจากฐานจะได้
อ่า พร้อมความพร้อมนะครับมาที่ฐานที่หนึ่งครั้งที่สาม
นั้น
หมายเลขสี่นะครับ สามสองหนึ่งไป ว้าย เดี๋ยวเวลาเข้าบ่เคยเป็นจังสี่นะ Let's go ว้ายตัวห้องนี่แบบนี้แบบ เออเรียกโอ้
สรุปแล้วมัน
เอง
เกิดมาไม่ได้เบิ่งเด้อ เบิ่งดีดีที่
นี่คือพระเอกของงานนี้เลยนะครับ
ย่านเนี่ย ย่านในโกห้องจะแล้ว
ซื้อของอำนาจการไล่เบิ่งให้แน่เด้อ โอ้ยยังมาจังซี่เด้อเว้ย
เออ
แห่งบางห่วงไหวนะบ่เห็นมันนี่
ผู้เป็นห่วง
ในเวลาครับเวลาที่รอคอยนะครับ ค่าย เทพเวลาสร้างสรรค์นะครับ
ความพร้อมฐานที่สามนะครับ
สั่งผู้เดียวด้วยจะสั่งหลายคน
ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันนะครับ
แปด ฐานที่สามแจ้งข้อมูลครับ ฐานที่สามฐานที่ห้าเราจะจุดบั้งไฟแสนอีกสองบั้ง แล้วเราก็จะจุดบั้งไฟสิบล้านครับ
ฐานที่สาม
อันคณะ คณะสร้างไฟฐานที่หนึ่งผมไม่สิบล้านขึ้นเวที
ฐานที่สาม นับเบอร์สองแปดครับเบอร์สองแปด
ฐานที่สามสองแปดนะครับต่อด้วยฐานที่ห้าเลยครับ
ฐานที่ห้า ข้อมูลยังไม่มาครับฐานที่ห้า
ฐานที่สามเบอร์สองแปดเป็นบ้องไฟ ขนาดห้าหมื่น ของคุณวรพงษ์กันประพันธ์นะครับ มือด้วย
ฐานที่ห้าเป็นเบอร์ห้าสองเก้านะครับท่านผู้กอง
ยังยังยังครับข้อมูลยังไม่มาครับท่านอาจารย์ครับผม
ครับ
ฐานที่สามตรง ต้องนะครับถ้าถูกต้องยกมือเลยเด้อโบกมือเด้อขันที่สาม
ถูกต้องครับถูกต้องอาจารย์ข้อมูลถูกต้อง
กำลัง เอาจังสี่แง่ก็ภาษาไทยเพิ่นมาจังไหน
เอา
แย่ก็เนาะ
เอาเอาอยู่กรุงเทพ เอาเกิดที่กรุงเทพมันคือปัญหามาแง่ต่อ
อยู่โคราช
นี่ครับสุดยอดนะครับ
ขึ้นแล้วนะครับสิบล้านสิบล้านสิบล้าน
งวยไง
เสียง
เออ
ไปแล้ววะ
ตัวนะพี่น้องเอ้ยผมมือเบิ่งของใหญ่ครับ
ที่ทุกคนรอคอยมือนี้ครับ พระเอก ของงานนะครับ
สิบล้านนะครับสิบล้าน
อ้าว ช่างเทพดา ไง ถามราคาเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ไว้
แปดร้อย
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับอาจารย์
เก้า เลขห้าโตแม่นว่าเลขหกโต เลขหกโตนะ
ฐานที่สามเป็นบั้งไฟห้าหมื่นหรือเป็นบั้งไฟแสนครับเจ้าของค่าย
วัดประดับเชิญ
กำกำกำลังอยู่ครับอาจารย์กำลัง
เอาละครับ ถึง
การอยู่ครับ
รอได้รอได้รอได้
เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ
รอ สักครู่นะครับ
พระเอกของงานครับบั้งไฟสิบล้านของ
หัวหน้าเอ้ย เอาดำเนินการ
อำเภอพนมไพร
นะครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้า
เอา
ขอ
ร้อยหกสิบหกนะครับ
เอาเลยครับเจ้านายเอาเลยครับประดับ
ไฟบังนี้สนับสนุนโดยท่านสสนิสิตสสเอมอนสินทุไพรนะครับ
หางเครื่องปล่อยออกมาเต็มที่
ไฟเลอร์ สีสัน บั้งไฟสิบล้าน
บั้งไฟสิบล้านกำลังจะขึ้นครับ
ก่อนไปสิบล้านก่อน
กำลังครับใจชนวนนะครับ
ตอนนี้แต่งโดย คิวเบิ้งราชรถนะครับแต่งมาเศร้าหนีปะนะ แต่งไม่หันมาจ้ะอเมซิ่งพนมไพรบั้งไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกข์เข็ญร่ำรวยคนพนมไพร ยกขึ้นไปถวายพระมหา
หนองนางหางเครื่องของสิบล้านครับ
กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้น บั้งไฟสิบล้านพนมไพร โด่งดังไกล ทั่วอีสานตำนานเรา ผมมือให้แน่เว้ย โอ้ยผมเอากันตัวผมมือวันนี้แม่
เอาเลยครับบาดนีเอาเลยครับเบิดแล้ว
แล้ว
ไฟ
หางเครื่อง
เดี๋ยวความเหมาะสม
สิบล้านของ
เข้าไปในหลัง
เด้อ
อำเภอพนมไพรนะครับ
เวทีแล้ว
แล้วเราไปประดับไปแล้วเราไป
แล้วล่ะครับอาจารย์
หน้าที่ที่ทุกคนรอคอยครับไปแล้วครับ
ฟัง
โอ้ โอ้คือคุณหลายครับพี่น้องเจ้าอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ
ลำดับนิดนึงนะครับ
โอ้พลังคนจะตัวทางเลย ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมมอง น้ำตาจีไหล
เออ ดีใจดีใจนะครับตกใจนะ
ต่อสักครู่ก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ ให้จุดบั้งไฟสิบล้านให้เวลาออกก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ปีนาสีมีอีกปีนาเนาะ
สี่สิบแปดคะแนน
ปีนาสีมีอีก เออปีนามีอีกท่านท่านนายกเป็นว่า